เอาเข้าไป ตีศอก ตีเข่า ฟันเข้าไป เอ้ย เอาเถอะแม่ เข้าไปเถอะแม่ เข้าไปแม่ มึงถอยออกมาแม่งหยัง เข้าไป เอาไปเลย เข้าไป ฟันศอก ตี
เอาคือสิใส่อารมณ์คักแท้
เอา มัน
แต่ก่อนเป็นนักมวยเก่าบ่
เอาแม่ เข้าไปแม่ เข้าไปแม่ ฟันทั้งศอก ตีทั้งเข่า ตีทั้งหมดทุกอย่าง อาวุธมีทุกอย่าง ออกมาให้หมด อุ้ย เอาเลย นี่เรื่องมันจบบาดเจ็บ
โอ้ ก็สิเชียร์คักโพด ก็สิเชียร์คัก
เจ้าแซ่ลงโพดแท้ ไม่ใช่
ก็คือโพดคือโพดแท้ แต่ก่อนได้ยินข่าวว่าเป็นนักมวยเก่าบ่ อันที่แข้วบ่มีย้อนเพราะว่าชกมวยมานี่
ฉายา มีฉายาอยู่เลย
ฉายาหยัง
เอ้า
ฉายา
นอนแน่ลูกเจ้าแม่หามลง
โอ้ ดุเดือด ลุงชัยกำลังดุเดือด เอาต่อ
ดุเดือด
กำลังดุเดือด
เอาละ เอาละ เอาจังนี้ละ ได้เมื่อยกินข้าวแล้ว
เจ้ากินข้าวนำเขาเป็นติ
เป็นตัวน้อง
ว่ามื้อนี้มีต้มอึ่งเด้
เนี่ยนะ
ก็นี่นะมันพลาดบ่ได้เลย
นี่เมนูเด็ดแถวบ้าน
ต้มอึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คั่วแมงกุดจี่
แล้วก็ต้มอึ่งคั่วแมงจีนูน
กุดจี่ แมงกุดจี่ขี้อยู่ในขี้ควายนะแม่
อ๋อ อันซุปเปอร์โชกเอานั่นนะ
ซุปเปอร์โชกเอา
แล้วถามหน่อย ไปโชกเอาตอนไหนงัวช่วยใส่
กุดจี่
เดี๋ยวบอกได้ทางบ้านฝาก
อันนี้กุดจี่ในกองขี้ควายอีหลีนี่
แม่น แม่น ของแท้
กุดจี่ตัวนี้ กุดจี่พวกนี้
นั่งเหลี่ยมเปล่า
บ่แม่น อันนี้กุดจี่ในกองขี้งัวบ่แม่นบ่
เออ อีหลีว่ะ
เจ้าอย่าไปหาหยัง ไม่ใช่ มันสิ
กุดจี่นี่ จี่นี่ครับ
กินได้มั่ง ค่อยๆ บดเอา อมเอา
เอา โอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อน
ครับผม